สมมุติว่าใครยังไม่มีศรัทธาก็ลองใคร่ครวญก่อน ยังไม่มีศรัทธายังไม่มีศาสดายังไม่นับถือใคร ยังไม่นับถือใครไม่มีใครเป็นศาสดาก็ไม่เป็นไร พระเจ้าบอกก็ลองหยิบธรรมะของพระเจ้าไปพิจารณาดู เอาคำศาสดานี้ศาสดานี้ศาสดานี้มาเปรียบเทียบกันดู เปรียบเทียบในประเด็นใด ในประเด็นที่เห็นเหมือนกันอย่าเอาประเด็นต่าง เดี๋ยวมันทะเลาะกันเห็นนะ พระเจ้าบอกเอาความดีที่เห็นตรงกันมาเปรียบเทียบกัน นี่วิธีเปรียบเทียบศาสดาต่อศาสดา ถ้าคุณยังไม่มีศาสดาใช่ไหมเอาเลย นะใครในโลกนี้ที่สอนความดี นะ ที่ประกาศตนเป็นผู้สอนเนี่ยเอาคำสอนของคนนั้นมา เอามาเปรียบเทียบกันมาเปรียบเทียบในส่วนของความดี และเป็นความดีที่เห็นตรงกันด้วยนะ แล้วพระเจ้าบอกยังไงต่อ ความดีที่เห็นตรงกันเนี่ยศาสดาใด สมาทานประพฤติปฏิบัติความดีที่เห็นตรงกันนี้ได้ละเอียดละออถี่ถ้วนมากกว่าเนี่ยให้ไปนับถือศาสดานั้นเลย นี่ พระเจ้าแฟร์มากเห็นไหม มีวางหลักการไว้ด้วย นั้นถ้าใครในโลกเนี่ย ปฏิบัติความดีที่เห็นตรงกันกับผู้เจ้าได้ละเอียดละออถี่ถ้วนกว่าผู้เจ้าเนี่ย โยมเลือกนับถือศาสดาคนนั้นได้เลยเพราะผู้เจ้าวางหลักการไว้แล้ว นะเช่นการพูดดีเนี่ยการพูดดีดีไหม ถ้าโยมบอกว่าดีการพูดดีของโยมมีกี่แบบไหนบอกมาสิ การพูดดีของศาสดาองค์เนี้ยสอนกี่อย่าง การพูดดีของศาสดาคนนี้สอนกี่อย่าง เช่นถ้าเรารู้แค่ศีลห้าเราก็บอก ก็ไม่โกหกไง ไม่โกหกไม่โกหกผู้เจ้าว่าดีไหมดีแล้วศาสดานั้นว่าดีไหมดีใช้ได้ มีอีกไหมเรื่องการพูดดี ผู้เจ้าเราก็จะบอกว่าไม่โกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ศาสดาองค์นี้มีไหม อย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ดูว่าใครสมาทาน การพูดดีที่เห็นตรงกันนะว่าพูดจาดีเนี่ยดีเป็นสิ่งที่ดีแล้วมีความละเอียดละออถี่ถ้วนในคำการพูดดีเนี่ยที่มากกว่ากัน เพราะนั้นการไม่พูดยุยงให้คนแตกกันดีไหมดี นะคนทั่วโลกเนี่ยชอบอุ้ยพูดให้คนสามัคคีกันเนี่ยมันดีนะ พูดให้คนแตกกันไม่ดีหรอกนะ ไม่พูดคำหยาบคือคำไม่ฟูใจพูดแล้วเนี่ยคนอื่นเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย ไม่ดีเพราะตัวเองก็ไม่ต้องการใช่ไหม เวลาคนอื่นมาพูดให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเราชอบไหม ไม่ชอบไม่ชอบแต่เอาสิ่งนี้ไปมอบให้กับคนอื่นคิดว่าคนอื่นชอบไหม ไม่ชอบเหมือนกัน ใช่ไหม ดังนั้นอะไรที่ธรรมะใดที่เราไม่ ไปมอบธรรมะนี้ให้กับคนอื่น ใช่ไหมคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยหลักการพื้นฐานการไม่เบียดเบียนง่ายๆเลย พุทธเจ้าสอนหมด จากนั้นถ้าเขามีเหมือนกันอีกของเรามีอะไรอีก ใครนึกได้ ถ้าโยมเนี่ยกำลังโต้วาทะกับ อีกคนหนึ่งที่ เขาก็มีครูอาจารย์ดีของเขานะ การพูดดีเขาก็ดี ไม่โกหกได้เท่ากันละ เรายก สัมมาวาจาสี่เอาเขามีอีก ทีนี้จะเอาไง โยมจะเพิ่มอะไรอีกการพูดใช่ไหม ไหนยกขึ้นมาสิ วาจาที่ผู้รู้ติเตียนไม่ได้พูดควรแก่การพูดตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตาเห็นนะ ผู้รู้ใดๆก็ติเตียนไม่ได้ต้องรู้จักกาละในการพูดควรแก่การต้องพูดตามเป็นจริงนะ ต้องพูดอ่อนหวานด้วยนะ ประกอบด้วยประโยชน์ด้วยนะ แล้วพูดด้วยเมตตาด้วยนะเห็นนะ หลักการพูดดีมีอีกแล้วเจอไปอีกห้าฝั่งนี้มีเปล่า มีไหมห้านี่เห็นนะ เนี่ย เอามาเปรียบเทียบกันเลย หรืออย่างที่พระเจ้าบอกท่านมีหลักการในการพูดใช่ไหม พูดเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ นะ แล้วก็มีอะไร คนฟังพอใจแล้วก็มีคนฟังไม่พอใจเราจะพูดไม่พูด เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่คนฟังพอใจพูดไหม ไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่คนฟังไม่พอใจ นะไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์คนฟังไม่พอใจพูดไหม จริงไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่คนฟังพอใจพูดไหม เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ แต่พูดแล้วคนฟังพอใจ พูดไหม ก็ไม่ควรพูดใช่ไหม เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์แต่คนฟังฟังแล้วไม่พอใจ พูดไหม นะ พูดใช่ไหม แค่พูดหรือแค่ไม่พูดเหรอคำตอบสั้นไปไหมหรือจะยาวกว่านี้อีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าโยมตอบว่าพูดแล้วโยมมีเงื่อนไขอื่นไหม ผู้เจ้ามี ผู้เจ้าจะบอกว่าท่านจะพูดแต่จะดูกาละ เห็นนะ เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ดีหมดเลยนะ แต่คนฟังมันฟังแล้วไม่พอใจ นะ ทำยังไง พระเจ้าบอกให้ดูกาละแต่ให้พูดนะแต่ให้ดูกาละ มันต้องมีกาละสักกาละหนึ่งนะที่มันจะเหมาะสมในการพูดดูจังหวะดีๆ เห็นไหม แยบคายไหม พอเฉลยมาโอ้โหพระเจ้าแยบคายอย่างนี้ใช่ไหมพออ่านแล้ว สุดยอดใช่ไหม แล้วถ้าเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์คนฟังก็พอใจพูดไหม พูดเลยป่ะ พูดเลยเหรอไม่ใช่ ผู้เจ้าบอกพูดแต่ท่านจะยังไงให้ดูกาละอีกอ่ะทำไมล่ะทำไมต้องมีเงื่อนไขอีก คิดออกไหม คิดออกไหมใช่ไหม อย่างวันเนี้ยถ้าเราแสดงธรรมอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วคนฟังนั่งฟังคนเดียวอย่างเงี้ย แต่ถ้ารออีกสักครึ่งชั่วโมงคนจะมาฟังอีก500รอสักหน่อยดีไหม ใช่ไหมมันได้ประโยชน์เยอะอ่ะใช่ไหม คน500ได้ประโยชน์ไปเห็นไหม จริงแท้ประกอบด้วยประโยชน์คนฟังก็พอใจนะ แต่ก็ยังดูกาละใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม พระเจ้าแยบคายไหม แยบคายเห็นนะ เนี่ยหลักเหตุผลอย่างเงี้ยพอเราอ่านพุทธวจนะเนี่ยโอ้โหเราแบบเฮ้ยสุดยอดนะ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่รู้ตามได้เข้าใจตามได้ใช่ไหม มันเป็นตรรกะที่อ๋อค่อยๆคิดตามคิดตามใช่ใช่มุมนี้เราไม่เคยคิดอ๋อมุมนี้ไม่เคยเห็น อย่างเงี้ยอยากให้เยาวชนคนไทยหรือคนที่เกิดมาภายหลังได้รู้ไง ได้รู้ว่าเฮ้ยโอ้โหคนมีปัญญาขนาดเนี้ยมีนะมีอยู่ในโลกนะ แยบคายมาก แล้วเราก็จะรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยมีจริงแน่เลย เพราะนี่มันเป็นข้อมูล 2,000 กว่าปีอ่ะใช่ไหม พูดมา 2,000 กว่าปีแล้ว มีการสืบทอดมานะของเรา <coughs> พุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะมาจากฉบับสยามรัฐสยามรัฐมาจากรัชกาลที่หนึ่งนี่ก๊อปกันมานะก๊อปกันมา ไม่ได้เขียนอะไรใหม่นะร.1เอามาจากลาวรามันลาวรามันเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชซึ่งอยู่ประมาณ200ปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน ระดับผู้นำประเทศทำเองทั้งนั้นเลยเห็นไหม เป็นหลักฐานที่ทอดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย